คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มเป็นพญา อย่าได้ลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกล้า คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มสัปปทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง ใจประสงค์ปลงสร้างกลางดงกะว่าทุ่ง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง
ปล่อยเขาไปไปรอดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เข้ามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับชมงัวชมควายนะครับก่อนที่เฮาสิตัดภาพไปหาบรรยากาศในเมืองนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพดารานะครับถือว่าเป็นดาราสำคัญเลยนะครับ ในกลุ่มกลุ่มนี้เขาก็อย่างที่บอกคำเขาอ้างอิงถึงพื้นที่ที่เป็นอีสานบ้านเฮาอย่างแท้จริง อีสานแบบดั้งเดิมนะครับ นี่คือสถานที่หลักเลย location หลักที่เขาใช้ในการถ่ายทำครับ พี่น้องฟังเสียงบักกะโลงนำกัน แซ่บปะฮะ
เอื้อมผมตัวนี้
ได้กันแล้วเหรอพี่เปานี่ครับ สถานที่เรานี่ที่พี่น้องได้เห็น พี่น้องสิได้เบิ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงครับ เบิ่งบรรยากาศอีสานเราเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศถนนถนนลาดยางนะครับเดี๋ยวสิตัดภาพบรรยากาศเหล่านี้ ไปพบพ้อกับอีกช็อตหนึ่งครับ อยู่บรรยากาศถนนลาดยางนำกันนะครับ
อย่าทายเลยผมพักก็สิให้บ่
อันนี้ก้อนบิวครับ อันนี้ก้อนบิว เดี๋ยวทาเบื้องหลังบิว เดี๋ยวสิเก้พร้อมไป พร้อมแล้วบ่เดี๋ยวสิเข้าสู่โหมดเปิดเพลงให้
เวลาว่ายออกให้ยังไงวะ
เนี่ยไปเรียนต้อง เบิ่งหน้าลูกสาวนำก็ต้องรับรับ ซ่องซ่องซ่องคือก็ได้ บอกคุณค่ะ ซ่องซ่อง เนี่ย
ดึกเกือบออกแก่ๆเนี้ย ขอด จังหวะจังหวะเรียนมาเนี่ยจังหวะเรียนมา
ที่กินน้ำตามาตอนแรกไม่ได้ถ่ายนั่นอยู่
พี่พี่เข้าใจ
เดี๋ยวจะเอากระเป๋าไว้ก่อนมาจากพลุงพลัง
พี่เราลองพูดกันดิ นั่นไหนวะเนี่ย ได้ปะ
นั่นไง
มันก็รับได้แต่ผีแล้วรับได้แต่ผีแล้ว
บอก
ใช่เอาทางนี้นะ
ลาลอย
พี่แขกพี่แขกพี่แขกไปยืนหันได้ปะ พี่แขกไปยืนหันเพราะว่าสิติดติดติด
ประมาณไหน
ติดไทยมุ่งอยู่ตรงไหน
เอาได้ปิน ลาลอยได้ปินน่ะ
สุภาชัยก็ไปยืนอยู่หัน
เอา
ไม่ค่ะตกคนตาน้ำดูสิแล้ว
เฮ้ย
ครับเด็ก
คือบ่เป็นนะไม่เป็น
ไม่เป็นยังไม่เป็นยัง
เอาละ ลาลอยได้ปินน่ะ
เพราะว่าเขาบ่ได้เรียนเนาะ
เอายับไปพี่ครับยับไปพี่ยับไปพี่ยับไปพี่
เนาะเอ๊ะถือ
เอาตรงข้างใต้
อ๋อตั้งแต่พี่เบา
เงียบเลย
ของเมีย
นี่ผมเจ๋แล้วนะ
ใช่ใช่
เฮ็ดเป็นใช่ปะ ไป กลับบ้านกัน เป็นจังไงครับพี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับเบื้องหลังบางตอนครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับเฮาทุ่มเท ทุกผลงานเพื่อที่สิให้พี่น้องเฮาได้ ลึกซึ้งถึงอรรถรส แล้วก็ลึกถึงถึงอารมณ์บทเพลงแล้วก็ อารมณ์ของมิวสิกวิดีโอเพลง วันนี้อยู่กับคุณนายแก้วตานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนายเล่นดีมากนะครับ เป็นยังไงครับ กับการที่ได้มารับบทนี่บทห้องไห้เนี่ยครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าก็บ่ยากปานใดเนาะค่ะเนาะสำหรับคนวัยนี้เนาะค่ะที่สิร้องสิไห้
ครับ
เพราะว่าเราก็ผ่านอุปสรรคมาหลายก็เลยเป็นเรื่องปกติค่ะก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็พร้อมที่สิเรียนต่อไปค่ะพร้อมที่สิร้องไห้ต่อไป
ฝากผลงานกับพี่กับน้องเขาหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อทีมงานของ บ่ไอ้ YouTube เพิ่นหลายช่องอยู่เด้อค่ะเด้อเทิงภูไทดำเทิงเอบ้านนาเทิงบ่าวนิพนธ์คำตากาเด้อค่ะเด้อเทิง
จันภูศรีวิไล
น้องปิ่นน้องแอล ของกับของอาจารย์ภูศรีวิไลเด้อค่ะเด้อเพลงเพิ่นก็ซอยกันเบิ่งกดไลค์กดแชร์เบิ่งซอยกันเด้อค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ม่วนบ่ม่วนก็ซอยกันพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
คือเขา
ฝากไว้ค่ะ
เขาอยากให้พี่น้องเขาได้ลึกซึ้งถึงกลิ่นอายถึงความเป็นอีสาน ตั้งแต่ดั้งเดิมครับ เนื้อเรื่องแล้วก็สถานที่ในการถ่ายทำ รวมถึงเส้นเรื่องต่างๆที่เขาถ่ายทอดออกไปนะครับ มันจะเป็น เรื่องราวของความฮักของคู่ฮักคู่หนึ่งนะครับ กว่าที่สำเร็จในความฮักมันก็ต้องมีอุปสรรคมาปะปนไปบ้างนะครับ ว่าคู่ฮักคนนี้สิผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้บ่นะครับพี่น้องเฮาจัง ถ้าตามติดเบิ่งนะครับ ผมเชื่อว่าบทเพลงนี้ คงสิเป็นบทเพลงให้กำลังใจนะครับ ผู้ใดที่มีความฮักอยู่แล้ว คงสิมีความฮักกันมากยิ่งขึ้น ถ้าได้เบิ่งบทเพลงเพลงนี้นะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีความฮัก ผมเชื่อว่าต้องไปสรรหา และแสวงหาความฮักแน่นอนครับสำหรับบทเพลงเพลงนี้ ซึ่งเป็นบทเพลงให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจแน่นอน พี่น้องที่อยู่กรุงเทพเนาะคุณนายลองจินตนาการภาพเบิ่ง ผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นหอบผ้าหอบผ่อนจากความลำบากอยู่บ้านเฮา
แม่นอยู่
แล้วก็ไปสู่ไปสร้างครอบครัวอยู่ทางกรุงเทพยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ คุณนายคิดว่าคันเพิ่นได้เบิ่ง เอ็ม วี นี้แล้วเพิ่นสิรู้สึกจั่งใดครับ
คือคนสิกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่จักคนดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วมันมันผิดกันอ่าสิ่งแวดล้อมทางบ้านเรากับกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ไผได้เบิ่งแล้วก็สิน้ำตาออกนำกันเบิดล่ะค่ะ
ครับ
ก็ ถ้าบ่เชื่อก็เบิ่งลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
<laughs> นะครับอีก
อีหลีคิดว่าไห้นำกันแน่นอน
อีกอีกบ่โดนครับ
ค่ะค่ะค่ะอีกบ่โดนก็ได้เบิ่ง
สำหรับ เอ็ม วี นี้มันจะเป็นเรื่องเรื่องเล่าวนะครับสองอารมณ์นะครับพี่น้องครับ มีอารมณ์ทั้งมีความสุขและมีอารมณ์เศร้านะครับ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจังถาตามติดเบิ่งครับเฮาก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อที่ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เฮ็ดโปรเจกต์ให้พี่ให้น้องเฮาได้มีความสุขนำกันนะครับ มันจะเป็น mini the series นะครับ เป็น หนังสั้นเรื่อยๆพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ลึกซึ้ง พี่น้องเฮาจังถาตามติดเบิ่งในช่องทาง ภูศรีวิไลพี่น้องครับ ทางช่อง YouTube ภูศรีวิไลสำหรับวันนี้ครับผมบ่าวเอนะครับเอาภาพบรรยากาศบางตอน แล้วก็มาทักทายกับพี่กับน้องนะครับ ให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกัน แล้วคุณนายเนาะสุดท้ายนี้ครับฝากพี่ฝากน้องเฮาอีกสักครั้งหนึงครับ
ค่ะทั้งญาติพี่น้องทั้งใดหรือว่าหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ช่วยกันเบิ่งช่วยกันไลก์กันแชร์ช่วยกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็
ครับ
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้เล่นให้ดังให้โด่งหยังเล่น
ครับ ครับ
ค่ะเป็น
เป็นผลงานไปถ้าเบิ่ง
ค่ะเป็นผลงานไว้ถ้าเบิ่งเรามีโอกาสเราก็เล่นก็ยังดีกว่าเราอยู่ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ขอบคุณคุณนายแก้วตาด้วยนะครับ
เฮ็ดเป็นผลงาน
รับบทแม่ร้องไห้เนียนมาก
ค่ะค่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับ ที่อำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่างนะครับภูไทยดำแอดเวนเจอร์นะครับ ที่ร่วมสร้างสรรค์มาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะอายไซอยู่ให้กำลังใจน้องนุ่งนะครับ อยู่เคียงข้างกันมาตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์จนฮอดปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับกับผลงานชิ้นนี้พี่บ่าว
บอกไว้ก่อนว่าน่าติดตามครับนะครับ ต้องรอติดตามชมให้ได้นะครับ เพราะว่าออกจาก ฝีมือของพวกพวกทีมงานเฮาทั้งเบิดเลยนะครับ
ครับ
จากอุปกรณ์ที่น้อยนิดของเฮาแต่สร้างผลงานได้ยิ่งใหญ่ครับ รอติดตามชมปูซาทาครับ
ครับ ทางช่อง YouTube ภูซีไปเลยครับ สุดท้ายนี้บ่าวเอ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีครับออนไลน์พี่น้องครับ สวัสดีครับ
คันตอนนั้นเจ้าอยู่กับคนอื่น ป่านนี้คือสิได้เป็นคุณนาย คือสิบ่ทุกข์คืออยู่นำอ้าย รู้โตนเด้นอ มื้อพาเจ้ากินข้าวจ้ำแจ่ว ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ทิ่มบ่ปา หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ซอยตอบให้อ้ายชื่นใจ แน่ เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย